เปลี่ยนชุดแล้ว โอ้โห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  นี่เต้นเลยจ้า อ่านี่เอาฝั่งนี้ กาดวิดีโอก่อนนะ ฝั่งนู้นโหดนตรีดังมากอ่ะฝั่งคือฝั่งนู้นอ่ะนู้นอ่ะจะได้ยินเสียงจะเป็นฝั่งนู้นนะครับ ถ่ายรูปยัง รอถ่ายรูปไหมเนี่ย รอถ่ายรูปใครพี่นุ่นเหรอ รอพี่นุ่นเหรอ เมื่อกี้ถ่ายพี่ขวัญไปยัง เอาแล้วนี่มาจากที่ไหนเนี่ย นครปฐมโอ้แล้ววันนั้นไปเปล่าวันม่วงตารถห้าวันอ่ะ
วันม่วงตลดไม่ได้ไป
อ้าวนี่โดนดู
แม่ไม่สบาย
อ๋อ
แต่ไปชัยนาท
อ่านี่นะเด็กรุ่นใหม่มาดูลิเกนะครับ อันนี้สาวสามมาจากที่ไหนเนี่ย มาจากที่ไหน
มาจากสายสาม
สายตามโอ้ไม่ไกลนี่แถวนี้เองโอ้นี่มาดู รอถ่ายรูปไหมเนี่ย รอถ่ายรูปพี่นุ่นนะเดี๋ยวเขาออกมา เด็กรุ่นใหม่มาดูลิเกเยอะเนี่ย เออ เดี๋ยวรอนุ่นรอพี่นุ่นพี่นุออกมานะครับดูบรรยากาศ ออกทั้งวิดีโอทั้งไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่นู่น <laughs> ไลฟ์สดอยู่กล้องนู้นไลฟ์สดอยู่ เนี่ยเก็บบรรยากาศนะท่านผู้ชม โอ้โหดนตรีฝั่งนู้นโคตรมันนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลย ภาพจะมืดหน่อยนะ ตอนนี้ปิดไฟ โอ้โหบ้านนุ่นเนตรมันมาก อันนี้ฮะท่านผู้ชมเก็บบรรยากาศให้ชมต่อนะครับเป็นบรรยากาศช่วงจบนะ นี่บรรยากาศ เอฟ ซี ก็อยู่เยอะนะฮะเพราะว่าเขารอส่งน้องนุ่นน้องนุกันนะครับ เนี่ยวันนี้เก้าอี้รถไปนู่นนะ ไปถึงนู่นเลยครับ นะ คนเยอะนะ สนุกด้วยวันนี้ วันนี้อากาศเย็นสบายมาก ผมเดินเก็บบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ โอ้ทีม บ้านกฤษดาบาบากับรุ่งฟ้ากำลังเก็บ กำลังเก็บไอ้นี่ เก็บอ่าป้ายไฟนะครับนุ่น
เรื่องของเรื่องมันติดงานแล้วมันไม่ได้ลาล่วงหน้ากลัวหัวหน้าว่า <laughs> ก็เลยไม่ได้ไป
เห็นไหมเห็นเก้าอี้เยอะ
นี่มีแบบ
เอาลำลำ นี่ วันนี้โชว์สเต็ปเลยวันนี้น้องนุเอ้ยน้องแนทโยนให้โชว์สเต็ป เนี่ยเก้าอี้เต็มเลย อ่านี่นะฮะเป็นบรรยากาศช่วงรอน้องนะครับ เดี๋ยวผม ขอลงคลิปนี้ก่อนนะไปต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ เอฟ ซี มาถ่ายรูปกับน้องแนทนะครับ นี่นะฮะฝั่งนู้นจะเป็นน้อง เติ้ลนะครับน้องแนทอยู่นี่ จะมืดนิดนึงเพราะว่าไฟจะน้อย จะมืดมืดนิดนึงนะครับ
เอาก็ไปดิ
อ่า บ้านนู้นก็ไปถ่ายรูป เป็นบรรยากาศของ เอฟ ซี ที่เขาถ่ายรูปกันช่วงจบรอเขารอกันบางบางคนก็กลับนะกลับ บางคนก็รอนะครับ แต่เดี๋ยวรอน้องนุ่นกับน้องนุออกมานะครับ น้องเน็ตไปนั่งคุยกับกับบ้าน อ่า บ้านแนทบ้านนุอยู่ตรงนู้นนะครับ บ้านโอป้า อ่าพี่โจก็มาเนี่ยพี่โจ ท่านผู้ชมภาพจะมืดหน่อยนะครับ ไฟไฟเขาปิด เดี๋ยวตอนนู้นมาเดี๋ยวเอาไฟส่องให้มีไฟอยู่ เขาน่าจะมีการถ่ายภาพรวมอยู่นะวันนี้น่าน่าจะมีอยู่ เพราะบ้านวันนี้บ้านนุนเนตมาเยอะ นี่บ้านนุนเนตยังรออยู่นะฮะนี่บ้านนุนเนตยังรออยู่ฮะ <coughs> รวมพลัง รวมพลัง เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี เด็กรุ่นใหม่มาเยอะนะรอตอนนี้รอรอพี่นุ่นพี่นุกัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ